JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมด 112 ตารางวาค่ะ ปรับลดราคาด้วยนะคะ จากเดิมขายอยู่ 700,000 ค่ะ ปรับลดไปทันที เหลือ 680,000 บาทค่ะ ราคารวมโอนอีกต่างหากนะคะ พื้นที่นะคะเป็นบ้าน2ชั้นค่ะ ลักษณะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ มี2ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ และมี1ห้องครัว มีครัวสำรองนอกบ้านด้วยค่ะ ปัจจุบันบ้านมีผู้เช่าอยู่นะคะ ทางด้านผู้ขายต้องการขายพร้อมผู้เช่าไปเลยค่ะ บ้านตั้งอยู่ที่ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ห่างจากถนนทางหลวงเพียง 100 เมตรนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าอยู่ติดถนน2ด้าน ตัวสภาพบ้านยังใหม่ยังไม่โทรมค่ะ แต่จะให้ดีรีโนเวทใหม่ก็ยิ่งจะเหมาะมากขึ้นนะคะ พื้นที่กว้างขวางต่อเติมได้อีกเยอะ มีพื้นที่ให้ปลูกพืชผักสวนครัวหรือทำประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นได้อย่างสบายๆค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวค่ะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย 680,000 บาท บ้าน2ชั้นพร้อมที่ดิน 112 ตารางวา จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สนใจนัดชมแปลงจริงหรือติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคุยเพื่อขอข้อมูลประกอบการตัดสินใจกันได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ